สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องครูณัฏฐ์ Channel นะครับ เป็นช่องการพยากรณ์ดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนะครับ พร้อมด้วยเคล็ดลับดีๆนะครับสำหรับการปรับ เปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาด้วยตัวของท่านเองเลยครับนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปของคนวันพฤหัสนะครับ เป็นท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะครับ จะเป็นดวงชะตาในวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2563 นี้นะครับ ผมได้จัดเรียงไพ่เอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเปิดไพ่ดูไปพร้อมๆกันเลยครับว่า ดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ มีเกณฑ์ของดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับครับ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใบแรกเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ คนวันพฤหัสนะครับ ก็จะอยู่กับเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆนะครับ มีโปรเจกต์มีโครงการเก่าๆก็จะกลับเข้ามาครับ รวมถึง คนรักก็ได้ แฟนเก่าก็ได้อาจจะมีการติดต่อเข้ามาหรือว่าการได้เจอเพื่อนเก่าก็ได้ช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ คนวันพฤหัสเนี่ยต้องอยู่กับเด็ก นิดนึงครับ อยู่กับเด็กอยู่กับสังคมที่เป็นเด็กหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่านะครับ และช่วงนี้นะครับสำหรับคนวันพฤหัสนะครับ มีเกณฑ์จะได้ของ ขวัญนะครับของฝากด้วยนะครับ ในช่วงนี้แล้วก็ในช่วงนี้คนวันพฤหัสก็ต้องว่ามีจินตนาการที่มากทีเดียวนะครับ กับคนวันพฤหัสอาจจะอยากทำโน่นอยากทำนี่อยากจะไปไหนต่อไหนละอยากกินนู่นอยากกินนี่แหละเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนเรื่องการเงินของคนวันพฤหัสนะครับ ยังคงต้องรัดเข็มขัดสักนิดนึงนะครับ ต้องจัดระบบระเบียบให้ดีนะครับ กับเรื่องของการเงินนะครับ แล้วก็ส่วนคนวันพฤหัสนะครับ ยังมีเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยเช่นกันนะครับ อาจจะมี ต้องไปเซ็นสัญญาไปดูเอกสาร หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นหนังสือสัญญา ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับ อย่างเช่นบ้านคอนโดที่ดินก็ได้อาจจะไปเจรจากับธนาคารนะครับ ไปทำเรื่องผ่อนผันไปซื้อไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ คนวันพฤหัสก็ยังมีเกณฑ์อยู่ในช่วง 15 วันนี้นะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับของคนวันพฤหัสนะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่ยังไม่มีคู่นะครับ ยังไม่มีแฟนนะครับ ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะมี คนนะครับ มาแอบรักมาแอบชอบเราอยู่นะครับ ไม่เปิดเผยนะครับ คนนี้อาจจะไม่เผยอาจจะซุ่มดูอยู่ครับ อาจจะซุ่มดูเงียบๆนะครับ ห่วงแบบห่างๆก็ได้นะครับ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เพียงแต่ว่าเป็นมีความสุขดีนะครับ ส่วนเรื่องการงานของคนวันพฤหัสยังต้องระวังนะครับ อาจจะมีปัญหากับหัวหน้านะครับ หัวหน้างาน หรือว่าบุคคลที่มีอำนาจมากกว่านะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการงานด้วย จะทำให้เกิดปัญหากับ ของการงานอาจจะทำให้คน ในวันพฤหัสเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่สบายใจรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกอะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะมาจาก บุคคลที่มีอำนาจมากกว่าในสายงานของคนวันพฤหัสเอง นะครับส่วนเรื่องของด้านสุขภาพนะครับของคนวันพฤหัสนี้ค่อนข้างจะว่าอาจจะต้องแข็งแรงทีเดียวนะครับไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่แต่ก็ยังต้องเตือนให้ระวังนะครับในเรื่องของระบบน้ำนะครับแล้วก็ของเหลวแล้วก็ต่อมต่างๆภายในร่างกายของคนวันพฤหัสครับอาจจะมีปัญหาได้นะครับอาจจะ แสดงอาการออกมาบ้างอะไรบ้างนะครับยังต้องระวังอยู่หรือว่าถ้าท่านใดนะครับที่มีอะไร มีโรคประจำตัวนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องที่ผมบอกไปเมื่อกี้แล้วอะระบบน้ำระบบเลือดระบบของเหลว ระบบต่อมต่างๆของร่างกายอยู่ก็ในช่วงนี้ครับอาจจะมีอาการแสดงออกมา ได้แต่ก็ไม่เยอะไม่มากนะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังโอเคอยู่นะครับภาพรวมทั้งหมดแต่ว่ายังเป็นเรื่องที่ดีอยู่กับคนวันพฤหัสครับในดวงชะตาในช่วงนี้นะครับโอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคน วันพฤหัสนะครับ ระยะเวลาในการพยากรณ์ก็คือวันที่1ถึงวันที่15เมษายนนี้นะครับ งั้นก็ฝากนะครับกดติดตามนะครับกด กระดิ่งสั่นเอาไว้ครับเป็นการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ